ถ้าสมมติอยู่ๆหายไปเลยจริงๆจะเป็นไงวะ พี่จะร้องไห้ไหม
จริงๆมันเคยพูดไว้ตอนรู้จักกันแรกๆนะสิ แต่
พูดไปว่ายังไงนะ
คือตอนไปตัดไม้ด้วยกันมันเคยพูดไว้แล้ว
ว่าแบบจะหายไปอะเหรอ
ว่าจะไม่หาย If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one.
ผมจะบอกให้เกิดมาผมไม่เคยร้องไห้นะ หมายถึงแบบไม่เคยร้องไห้ให้กับแบบ
แล้วนี่ค่ะค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรแบบเนี้ย ต่อให้ผมซึ้งแค่ไหนผมก็ไม่ร้อง
ยังหมดแล้วใช่ไหม พี่ด้วง
คะ
หมดแล้วยังหมดแล้ว
จริงป่ะด้วง
ค่ะ
คานี่หมายถึง
เกิดมาไม่เคยแก้มหยุดตุยเลยค่ะ
นี่มันก็จะว่ากับแก้มผมอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้ว่านี่มันไม่ใช่คำว่า
เดี๋ยวข้าไปศัลยกรรมเป็นหน้าหล่อๆแค่นั้นน่ะ
ไม่เอาขอร้อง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 
ข้าไปศัลยกรรมเป็นหน้าหล่อๆไว้ผมแสกกลางด้วย
ไม่เอาขอร้องล่ะ เป็นแบบนี้แหละขอร้องเถอะ
เดี๋ยวข้าไปสักแขนด้วย หน้าขาวๆปากชมพูนิดนึง
อยู่นิ่งๆ
แล้วก็มีหัวใจสีชมพูที่แก้มสองข้าง
อุ๊ยแล้วพูดใกล้ๆว่า
อ่ะ
ต่อยไหมครับสุดสวย
ไอ้คนเร็วนี่ อยากวิ่งให้เร็วกว่านี้ เอ้ยจักรจี้
เอ็งวิ่งไปไหนเอ็งพูดให้ข้าเล่นเองนะเว้ย
ไม่เองก็ไม่ควรจะโดนสิงหรือเปล่าถ้าเองจะ boxing เองก็ควรจะแบบไม่โดนสิงเป็นคนอื่น
ข้าก็ไม่ได้เป็นคนอื่นนะ
เองเป็นคนอื่น
No
เพื่อนข้าที่รู้จักกันมาไม่ใช่แบบนั้น
ถึงขนาดทำด้วงวิ่งหนีเลยเหรอ
ถูกครับลุงนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาทำเกินไปครับ
ทำเกินไปใช่ไหม
ถูกครับถูก
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
ใช่
แต่เหลือเป็นไม่เล่าเหรอเฮ้ย
ถูกต้อง
อืม เนี่ย
ชุก
งั้นข้ามีความลับอะไรข้าจะไม่บอกมึงนะ
อ่า
แก้มหนูไม่ใช่ไม่บอกจะบอกแน่ๆ
โอเคครับครับ
แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ไง
อ่า
อืม
ไม่ใช่ตอนนี้แล้วมันตอนไหนอ่ะ
ยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วมันตอนไหนตอน
คือยังเป็นแบบขยับความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นเหรอ
ไม่ มันไม่ใช่เรื่องคนอื่นครับ
แต่มันเรื่องอะไรอ่ะ
มันเรื่องภายในครอบครัวของเรานี่แหละ
สามคนเหรอ
ถูก
พาข้ากายนายอยากรู้อีก
เนอะ
ผมต้องเดินหนีก่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่ถึงคิวพูดอะค่ะไม่เป็นไร
ไม่รู้รู้ มันไม่ยอมบอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ฟังได้มันไม่ใช่เรื่องอะไรขนาดนั้น
โอเค
แต่ยังไม่พูดค่ะ เพราะฉะนั้น
มันเกี่ยวกับอะไรแบบนิดนึงเกี่ยวกับอะไร
อ้าวทำไมได้คิดไว้อะดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เออ เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับพวกเรานี่แหละ
ข้ารู้เองก็บอกไปแล้วเกี่ยวกับพวกเรามันเกี่ยวกับอะไรเล่า
เอาเองอย่างเช่นมาดีเรื่องอะไรการศึกษาอย่างนี้เหรอเรื่องของอาหารการกิน
เอออะไรประมาณนั้นน่ะ
หรือว่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
โรคร้าย
โรคร้าย
โอ้ยท้องร้อง
แล้วมันเป็นเรื่องดีตรงไหนว่าที่พูดไปยิ้มไปไอ้โรคร้ายเนี่ย เองปกติหรือเปล่าเนี่ย
เออนั่นแหละเองก็เคารพข้าสิอะ
เองแอบ แอบเป็นโรคเหรอ
ไม่ได้แอบ
ไอนาเป็นโรค
ไม่ได้เป็น
บอไม่ได้เป็น
แอบไปเอาเลือดไอนาไปตรวจแล้วเป็นโรคแล้วไปบอกน้อง
ไอ้ยา เอาไม่ไม่ได้เป็นพี่ต้องชอบพูดอะไรมันค้างคาพูดให้มันกระจ่างเลย
เออ
ก็บอกว่าทีแรกกำลังจะพูดแล้วแต่ว่าบรรยากาศมันไม่ดีแล้วก็เลยไม่พูดแค่นั้นเอง
ต้องต้องต้องไปที่ไหนบรรยากาศมันจะดีอ่ะ
แล้วบรรยากาศมันเออบรรยากาศมันไม่ดียังไงวะ
เออเนี่ยทะเลดูดิน้ำสีฟ้าใสกึกกิ๊กนี่
ท้องร้องว่ะ
อันเนี้ยลุงอยู่ด้วยลุงเป็นสักขีพยาน
ลุงสัญญาลุงจะซูดซิปปากปึ๊บ
ผลเป็น
ไม่
เออ
บวกเหรอ
พูดเลยเลย
ลุงไว้ใจได้ข้าเชื่อใจลุง
ไม่เรื่องนี้ไม่บอกใครก็ได้ไม่เป็นไม่ไม่ไม่มีอะไรแต่แค่แบบว่าเอ๊ะทำไมวะหงุดหงิดละ
เออคนที่หงุดหงิดเนี่ยคือข้ากับไอนาเนี่ย
ถูก คือแบบเอ็กพูดแต่ละคำคือทำให้ข้าอยากรู้แล้วถึงก็เงียบไปเลยแล้วไม่พูด
ไม่พูด
อยู่ด้วยกันมาตั้งเป็นปีๆแล้วนะ
เถอะ ชงให้เขาอยากรู้แล้วไม่บอก
ถอนหายใจเว้ย
ด้วงอ่ะ จะบอกแล้ว
ถอนหายใจเมื่อกี้ถอนหายใจ
ด้วงกับโจ๊กอยู่อยู่กันมา
เหมือนกัน
คือด้วงจะบอกด้วงไม่มี
นานยังครับ
plan ที่ว่าด้วงจะมายั่วให้อยากแล้วจากไปเลยมันไม่ใช่
รู้จักกันมานานยัง
ตั้งแต่อยู่กันมาด้วยกันน่ะลุงสามคนเนี่ยเป็นปีแล้วเกินปีไปแล้ว
ความรู้สึกของด้วงเหมือนกันแต่ว่าเมื่อกี้มันรู้สึกถึงความหงุดหงิดเข้าใจ
โอ้
feel นี้ปะความแบบว่า ความหงุดหงิดอะที่แบบว่า
แล้วถ้าไม่บอกวันนี้วันรุ่งขึ้นเกิดโจ๊กขี่มอเตอร์ไซค์ไปโดนรถชนแล้วไม่สามารถบอกได้
มัน คนมันโดนเค้นน่ะแล้วมันจะแบบว่า มันคือความหงุดหงิดที่แบบมึงพูดดิแบบมันทำให้
มันจะได้บอกกันไหมนะ
อืมลุงพูดดีมีเหตุผลอ่ะพูดมา
ด้วงรู้สึกว่าแบบ
ลุงลุงพูดเหมือนลุงรู้เรื่องอะไรอ่ะนี่
เข้าใจปะคะ ไม่ไม่รู้
เอ๊ะ
หืม
ลุงรู้เหรอเอ็งเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
รู้อะไรอ่ะ
เปล่านะ
อ้าวจะไม่รู้เหรอ
เออ
ลุง
แอบ
แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เซอร์ไพรส์กันหรือเปล่านี่
มูดมูดมันไม่ได้แล้วใช่ใช่ค่ะมัน
เอ้ยเรื่องอะไรอ่ะลุงพูดเหมือนลุงรู้กับ
เออ
ไม่ได้แล้วมันเหมือนแบบว่า
เองเลยเว้ย
ทำไมถึงรอไม่ได้
ลุงแค่สงสัยลุงแค่พูด
ลุงพูดเหมือนลุงรู้กับเองเลย
แบบ
เฉยๆว่าถ้าวันหนึ่ง
ต้องรีบไปไหนเลย
เกิดคนที่เราอยากจะคุยด้วย เขาไม่อยู่ให้เราคุยด้วยแล้วอะ เราจะไปบอกกับใครอ่ะทั้งนั้นนะ
อืม
เหงาเลยนะ
เอองั้นทีนี้ข้ามีคำถามอยากจะถามเนี่ยพูดกันทั้งสามคนเลย
อือฮึ
มันเป็นเรื่องของอนาคตที่ข้าคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นมีเปอร์เซ็นต์แบบมีเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
ถ้าแบบปีนี้ปีอะไรนะ
ขอบคุณ
สี่
สองพันยี่สิบเอ็ด
คุณกล
สองพันยี่สิบเอ็ด
จีแอล
ถ้าสมมติข้ามไปปีสองพันยี่สิบสองข้ามแบบไม่มาข้ามแบบหายไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณ หายไปแล้วคือหายไปแล้วจากอะไรอ่ะ
ก็คือแบบอาจข้าแบบอาจจะหายไปเลยอะไรเงี้ย
หายไป
หายไปเพราะ
แบบ
ไหน
อะไรอ่ะ
แบบ
นั่นก็คือข้าแบบพูดเป็นเรื่องของอนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคต
แบบหายไปเลยแบบไม่เข้าเมืองมาเลยแบบหายไปจากกันเลยเงี้ยหรอ
แบบหายไปเลยอ่ะหายโดยที่แบบไม่ล่ำไม่ลาใครเลยอ่ะอันนี้คือเรื่องสมมตินะสมมติหายไปแบบไม่ล่ำไม่ลาใครเลยเพราะว่าข้าไม่ชอบการจากลาเดี๋ยวข้าจะน้ำตาไหล ที่สองแล้วเดี๋ยวผมไปปล้นเวลามาดีกว่าเวลามันตกมาเดี๋ยวเฮ้ยเงียบกันทำไมเนี่ย
<laughs>
นี่เงียบกันทำไม
ก็กระเป๋าอะไร
ฮัลโหล
จะไปจริงๆเหรอแบบว่าจะหายไปจริงๆเหรอ
ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นมันเป็นเรื่องของอนาคตคือพูดเล่นเฉยๆพูดเล่น
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล Can you hear me?
ชอบไปแล้ว
What do you call me?
ข้าไม่ชอบการจากลาอะไรแบบต้องมาล่ำลาคนนู้นคนนี้หรือว่ามีการสูญเสียหรืออะไรจริงๆ โอ้ย แอล โอ แอล เขารู้หรือเปล่าครับ
รู้ครับตอนนี้รู้แล้ว วันนี้น่าจะเจอแก๊งสเตอร์ แก๊งสเตอร์น่าจะมากันเยอะ เพราะว่าทุกครั้งที่มีต่อยทุกครั้งที่มีต่อยกันนี่แก๊งสเตอร์ได้ได้หลายครั้งอยู่
ผมอยากไปเห็นอ่ะ
เพราะว่าแก๊งสเตอร์ต่อยตึง
แสดงว่าเขาต่อยเก่ง
ใช่ต่อยตึงต่อย หลงไม่พักเลย
ฮัลโหล เงียบกันทำไม ฮัลโหลอันน่า
ได้อยู่ค่ะ
ไอ้ไงอยู่หรือเปล่า
อยู่สิครับ
เออแล้วเงียบกันทำไมวะเฮ้ย
เอาฟังเองคุยอยู่ไง
อืม
ซึมซึมกันทำไมอ่ะข้าไม่ได้จะไปไหนสักหน่อย
จะไปก็ไม่ได้รู้หรอกถูกถูกไหมล่ะ
อืม
อ้าวเดียว
ก็พี่บอกพี่ไม่มีคำล่ำลานะพี่ไปพวกหนูก็คงงงไก่ตาแตกอย่างเดียว
เดียวเดียว ลุงมีคนคิดมากเหมือนลุงแล้วลุง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนคิดมากเหมือนลุงแล้วลุงพูด
ลุงพูด ลุงพูดนี่หมายถึงหมายถึงว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งไม่เจอกันไม่ได้หมายถึงโจ๊กจะไปไหนซะหน่อย ลุงแค่พูด แก๊งสเตอร์ไม่ยอมไม่กล้าพูดกัน
เฮ้ยเองเป็นอะไรแต่ตั้งคู่เนี่ยมันเงียบกับพูดน้อยจัง ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย
ขอใส่ให้ครับ
บายบายปิดครับรีบไปแล้วนะ
โอเค
เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกัน
เจอกัน เองเอารถมาใช่ปะ
โอ้ยรถเขาพังว่ะเขาต้องติดรถน้อง
ถ้างั้นไปขายเลยได้ไหมอะเขา
โอเคโอเค
เขาไม่มีเพื่อนไป
ไป
พี่
มาเข้าทางไหนนะ
เป็นไรหรือเปล่านี่
ทางนี้ No
สมมติสมมตินะถ้าสมมติอยู่ๆหายไปเลยจริงๆจะเป็นยังวะ พี่จะร้องไห้ไหม
จริงๆมันเคยพูดไว้ตอนรู้จักกันแรกๆนะสิ แต่
พูดไปว่ายังไงนะ
คือตอนไปตัดไม้ด้วยกันมันเคยพูดไว้แล้ว
ว่าแบบจะหายไปอะเหรอ
ว่าจะไม่หาย
เข้มแข็งนะเจ้าด้วง
ผมว่า เจ้า เอฟโฟ งั้นเหรอ คุ้มกันแป๊บ คือการที่เขาจะพูดอะไรออกมาสักอย่างหนึ่ง แสดงว่า เออ มันต้องถูกวนในความคิด มาไม่มากก็น้อยถูกไหม แล้วคือเรื่องว่าโจ๊กน่าจะรู้ หรืออาจจะลืมไป
ขยับรถแป๊บนึงนะ
มันน่าจะรู้นะ ว่าต้องเป็นคนคิดมาก
ได้เหรอ
เพราะฉะนั้นแบบว่า การจะเลือกบอกอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันซีเรียสมากๆก็แบบว่า ก็ไม่น่าเป็นเรื่องที่แบบ เรื่องที่มีเปอร์เซ็นต์น้อยหรือเปล่า ไม่รู้อะ ถึงเขาจะหายไปแต่ปลาท่องโกยัง เราต้องจะเอาปลาท่องโกไปกินกับอะไร ถูกไหม ไหนจะยังมีเสี่ยงจี หมูเด้ง เครื่องใน ขิง แม็กกี้ และสุดท้ายไข่เยี่ยวม้า โทษทีนะ หิว หิวจริง คือด้วงอะมีเรื่องที่อยากจะพูด กับไอ้โจ๊กตั้งแต่ก่อนมันหายไปวันนั้นที่มันไปไหนอะที่มันไปหลายๆวันอะคือด้วงอะที่นัดไว้อะจะพูดตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า
พี่สาวเขาจะทำอะไรผมนะครับ
พอด้วงไม่พูด แล้วโจ๊กพูดเรื่องนั้นขึ้นมา แล้วถ้าสุดท้ายด้วงมาพูด มันเหมือนด้วงพูดเพราะไอ้โจ๊ก หยิบเรื่องที่จะหายไปมาพูดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อะคือจริงๆแล้วด้วง คิดจะพูดมาตั้งนานแล้ว หรือไม่พูดแม่งเลยดีฮะถ้ามันจะอีกไม่นานเนี่ยฮะ ฮะลูกปิดประตูว่ายังไง
อะไรหรือเปล่า
No
ใช่หรอ
ทู ปิงปิงนะ